สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมสายจกนครบาลนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอัปเดตงานกันหน่อยนะครับผม ก็ หลังจากที่ ลงคลิปไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมที่ เราได้ทำการตัด ก้นบ่อนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับผมได้มาไล่แต่งหลังคันแล้วนะครับผม ก็จะ มาเสริมนะครับผมวิ่งเสริมนะครับผม10 ล้อวิ่งดินมาให้นะครับผม ก็จะเสริมประมาณนี้นะครับผมให้ได้6 เมตรนะครับผม เดี๋ยวทีม10 ล้อนะครับยังไม่พร้อมนะครับผมยังอยู่ในบ่อแล้วแหละนะครับผมแต่ยังไม่วิ่งดินขึ้นมานะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะขึ้นมานะครับกำลังเช็ครถเช็คอะไรกันอยู่ตอนนี้ก็เวลา8 โมงนะครับผม ก็ยังไม่พร้อมกันนะครับผม ผมก็เพิ่งเดินมาถึงนะครับผมมาจากแคมป์นะครับผมที่พักนู้นที่จอดรถนะครับไกลนะครับผม ประมาณสักกิโลหนึ่งได้นะครับผม ที่เดินมานะครับผม ก็จะทำกลับไปนะครับผมก็จะเก็บรายละเอียด คร่าวๆไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเวลาเราแต่ง slope นะครับผมค่อยเอาให้ได้เป๊ะเลยนะครับผมทีนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ ไล่เสริมไปก่อนนะครับผม ไล่เสริมไปให้พอไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ ดูกันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวรอ10 ล้อเรามานะครับผม โอเคครับ10 ล้อก็เที่ยวแรกนะครับผมของวันนี้นะครับผมก็ได้มาถึงนะครับผม กับพี่หลงสายแบกของเรานะครับผม ก็อัดมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ฝุ่นท่วมเลยนะครับผม ฝุ่นเยอะมากนะครับผม รถผมนี่ดูไม่ได้นะครับผม ข้างนอกฝุ่นเถอะเลย เที่ยวแรกของวันนี้นะครับผม รถก็วิ่ง3 คันนะครับผมก็มี เมก้านะครับผม คันหนึ่งนะครับก็6 ล้อน้อยคันหนึ่งนะครับผม6 ล้อเล็กนะครับผม ก็มาวิ่งด้วยนะครับผม3 คันนะครับผม เทลาดนี่ไกลเลย ดำมันขึ้นไม่ชันนะครับรถคันนี้นี่ ดำมันขึ้นได้นิดเดียวนะครับผม เทลาดอย่างไกลเลย เราก็จะตักออกนะครับผม มาตั้งเป็นคันแบบนี้นะครับผม 6 เมตรนะครับผม นี่ก็คันที่2นะครับผม ก็ได้ตามกันมาติดๆนะครับผม เมก้านะครับผม มาแล้วนะพี่น้องนะ นี่มานี่มานี่ โอ้จะถอยไปทำไมตรงโน้นเนี่ย เทไกลเราก็เอาไม่ถึงนะครับผม ถ้าลาดไปไกลนะครับ แขนจะไม่ถึงนะครับผม จะลงดำใหม่นะครับ มันฟรีนะครับผม ยางเรเดียนนะครับเนี่ย เทไว้สักไกลเลยทีนี้ โอ้ เราก็ยืนอยู่สูงนะครับผม มันก็เลย เอาไม่ถึง เหลือนิดเดียวนะครับก็จะถึงนะครับผม สำหรับงานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะรับท้ายแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ทั้งวันนะครับ 3-4 วันแล้วแหละนะครับ ที่มารับท้ายแบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ